สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาลดพุง 7 วัน 7 วิธี แล้วก็ฉบับเร่งด่วนนะคะเนาะใครที่มีปัญหาหน้าท้องลดยากพังหลังคลอดไขมันตกค้างสะสม อยากเอาออกด้วยการ ออกกำลังกายนะคะ ทุกคนรอติดตามชมถ้าออกกำลังกาย แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายมาฟังวิธีลดพุง 7 วันนะคะเนาะก่อนอื่นเราก็หลังตื่นนอนกินน้ำทุกคน กินน้ำธรรมดานี่แหละนะคะ ทุกคนหลังตื่นนอน กินน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็ งดหรือลดแป้งนะคะ งดหรือลดแป้งแล้วก็กินอาหารเสริม อาหารเสริมของเราก็คือการกินโปรตีนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ โปรตีนจากหลายๆแหล่งเราก็สามารถเลือกกินได้นะคะ แล้วก็ขยับตัวมากขึ้นขยับตัวมากขึ้น กินน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ขยับตัวด้วยการ แบ่งเวลามาออกกำลังกายสัก 15 นาที 20 นาทีออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหุ่นพังให้กลับมาปังได้นะคะทุกคนมาออกกำลังกายไปพร้อมกันเลยนะคะลดพุงเร่งด่วนฉบับแม่ลูกสองนะคะ ไปรับชมคลิปออกกำลังกายลดพุงเร่งด่วนกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะมาค่ะ เตรียมตัวนะคะท่าแรกของเราก็จะเป็นท่าลดพุงเร่งด่วนก็จะได้ในส่วนของพุงบนพุงกลางพุงล่างไปทั้งหมดเลยนะคะ ไปค่ะ เริ่มเลยนะคะ ข้างละ10 ครั้งนะคะเนาะคือจะทำสลับ ข้างก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนหรือใครจะทำ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่น้องแบมก็จะทำสลับข้างก็ข้างละ10ก็รวมกันเป็น20 ครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ 10มาต่อท่าต่อไปเลยนะคะ ทุกคนคะลดพุงได้เอวด้านข้างด้วยเอวรอบเอวก็จะเล็กลงนะคะ ลดลงนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างละ10 ครั้งนะคะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะมาท่าต่อไปเลยท่าที่3กันนะคะข้างละ10ครั้งเหมือนเดิมแต่เราจะเพิ่มเติมก็คือการเพิ่มจำนวนเซต2เซต3เซตก็ได้นะคะทุกคนมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง10ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทุกคนมาต่อท่าต่อไปกันเลยนะคะท่าก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะเข่ากับ ศอกชนกันสลับข้างนะคะทุกคน1 2ทำช้าๆ3 4ไม่ต้องรีบนะคะ5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาท่าต่อไปกันเลยนะคะทุกคน นี่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะทุกคนคะเนาะเราก็จะมาวางมือไว้นะคะทุกคนขนานกันกับพื้นนะคะเนาะ นี่เลย เข่าแตะมือ สลับกันนะคะทุกคน3 4 5นับซ้ายขวานะคะ6 7 8 9 10 11 20ครั้งนะคะ2 13 14 15 16 17 18 19 20มาดีดเอว ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะทุกคน 3 4 5 6 7 8 9 10ทำ20นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มา ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างข้าง10 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะสำหรับท่าออกกำลังกายท่ายืนฉบับลดพุงเร่งด่วนเนาะสไตล์แม่ลูกสองก็มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปท่าออกกำลังกายลดพุงเร่งด่วนฉบับสไตล์แม่ลูกสองนะคะใครที่มีปัญหาก็ inbox ก็ได้นะคะ inbox สอบถามเป็นการส่วนตัวทาง Facebook ของน้องแบมนะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย